สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง The Catcher in the Ballpark อนิเมะที่ไม่ได้ดูการแข่งเบสบอล แต่ดูสนามเบสบอลแทน มีกำหนดฉายในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ผลิตโดยสตูดิโอ อี เอ็ม ที Square ผลงานจากปลายปากกาของอาจารย์สุกะทัตสึโร่ที่หยิบยกชีวิตของผู้คนในสนามเบสบอล มาเล่าเรื่องในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานทั้งอารมณ์ขัน ความอบอุ่น และมุมมองชีวิตประจำวันที่หาได้จากสนามกีฬา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่มอเตอร์ซันสเตเดียม สนามแข่งเบสบอลที่เป็นเหมือนเวทีชีวิตของตัวละครหลายๆคน พระเอกของเรื่อง มุราตะ ชายหนุ่มพนักงานเงินเดือน ผู้ดูเหมือนจะเหลาะแหละ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนซื่อสัตย์และทุ่มเทให้กับงาน เขาทำงานหนัก แต่ก็รู้จักวิธีหาความสุขจากการชมเบสบอล และที่สนามแห่งนี้เขาได้พบกับลูริโกะ สาวขายเบียร์ หรือเรียกกันว่า Beer Girl ลูริโกะมีบุคลิกเป็นสาวแก้ว ผู้สดใสร่าเริง ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของทั้งสองคน สนามเบสบอลแห่งนี้กลายเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวของตัวละครอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของมุราตะกับลูริโกะเท่านั้น เรื่องนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนจากสาขาอาชีพต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมเบสบอลมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายอาหารและเครื่องดื่ม มาสคอต เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พนักงานเงินเดือนที่มาผ่อนคลาย หรือจะเป็นกลุ่มแฟนเบสบอลที่คลั่งไคล้ทีมโปรด เป็นเรื่องราว comedy ที่ทั้งอบอุ่นและมีมุมซึ้งๆ โดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวสั้นๆ จบในตอน ทำให้สามารถดูได้ตลอด แบบไม่ต้องติดตามเนื้อเรื่องต่อเนื่องก็ได้ การนำเสนอในลักษณะนี้ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ต้องคอยติดตามเนื้อเรื่องยาวๆ และสามารถเลือกดูตอนใดก็ได้ตามความต้องการ การเล่าเรื่องแบบนี้ยังช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและเข้าถึงได้ง่าย โดยให้ความรู้สึกเหมือนการได้สัมผัสเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในสนามเบสบอล ซึ่งทำให้เกิดความอบอุ่นและความเชื่อมโยงกับผู้ชมมากขึ้น ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงกีฬาหรือสนามเบสบอล ตัวละครหลักมักเป็นนักกีฬา แต่เรื่องนี้นำเสนอผ่านมุมมองที่แตกต่างออกไป โดยเลือกเล่าผ่านชีวิตของสาวขายเบียร์ ซึ่งทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆในการชมกีฬา สาวขายเบียร์เป็นอาชีพที่มีอยู่จริงในสนามเบสบอลญี่ปุ่น พวกเธอมีหน้าที่เดินขายเบียร์ให้กับผู้ชมตลอดการแข่งขัน ซึ่งในญี่ปุ่น พวกเธอถูกเรียกว่า Beer Girl และเป็นภาพจำสำคัญของสนามเบสบอล และยังต้องใช้ทักษะทั้งด้านการบริการ และความคล่องตัวสูงมาก ทำไมต้องเป็นกีฬาเบสบอล หนึ่งในเหตุผลหลักคือวัฒนธรรมการชมเบสบอลในญี่ปุ่นที่มีบรรยากาศคึกคักและมีผู้ชมจำนวนมาก สนามเบสบอลในญี่ปุ่นมักเต็มไปด้วยแฟนๆ ที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการชมการแข่งขัน การดื่มเบียร์ระหว่างรับชม จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชมเบสบอล การขายเบียร์ในสนามช่วยเพิ่มความสนุกให้กับแฟนๆ และเป็นช่องทางสร้างรายได้ที่ดีสำหรับสาวขายเบียร์ แล้วมีกีฬาอื่นที่มีการขายเบียร์แบบนี้หรือเปล่า แม้ว่าการขายเบียร์ในสนามกีฬาเป็นเรื่องปกติในหลายประเทศและหลายประเภทกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือรักบี้ แต่การเดินขายแบบสาว Beer Girl ที่เดินเสิร์ฟถึงที่นั่งของแฟนๆ เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยๆ ในสนามเบสบอลของญี่ปุ่นมากกว่า เนื่องจากลักษณะของเกมเบสบอลที่มีช่วงหยุดหรือการแข่งขันที่ยาวนาน จึงเอื้อต่อการให้การบริการเครื่องดื่มแบบนี้มากกว่ากีฬาที่มีการแข่งขันต่อเนื่อง โดยไม่มีเวลาพักมากนัก งานขายเบียร์ในสนามเบสบอลของญี่ปุ่น ถือเป็นอาชีพพาร์ทไทม์ที่ได้รับความนิยมสูงมาก โดยเฉพาะในกลุ่มนักศึกษาหญิงที่ต้องการหารายได้พิเศษ พวกเธอต้องแบกถังเบียร์ขนาดใหญ่ไว้บนหลัง เดินขึ้นลงอัฒจันทร์ตลอดทั้งเกม เพื่อให้บริการผู้ชมเบสบอลที่นั่งอยู่ในสนาม การทำงานต้องอาศัยพละกำลัง ความอดทน และรอยยิ้มที่สดใสเพื่อดึงดูดลูกค้า รายได้ของสาวขายเบียร์ในสนามมาจากค่าคอมมิชชั่นโดยตรงจากเบียร์ที่ขายได้ ดังนั้นความสามารถในการพูดคุยและสร้างสัมพันธ์กับลูกค้า ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการทำยอดขาย บางคนสามารถทำรายได้สูงในแต่ละวัน โดยเฉพาะในเกมที่มีผู้ชมจำนวนมาก แต่ว่างานนี้ก็มีความท้าทายที่ต้องแบกรับน้ำหนักถังเบียร์ที่หนักมาก และต้องทำงานอย่างต่อเนื่องในสภาพอากาศที่อาจจะร้อนอบอ้าวหรือมีฝนตก อนิเมะเรื่องนี้ดูมีงานภาพที่อาจจะไม่มีความละเอียดมากนัก จากตัวอย่างที่เห็นไม่ได้มีแอนิเมชันที่ลื่นไหลระดับสูง แต่ก็ดูเหมาะกับแนว Slice of Life ที่เน้นบรรยากาศและบทสนทนา แต่ก็น่าเป็นห่วงหากฉายตัวเต็มออกมาแล้ว คุณภาพแย่เกินไป หวังว่าจะไม่มาแค่ซีซั่นเดียวแล้วโบกมือลา ณ ตอนนี้มังงะเรื่องนี้ยังไม่ได้ตีพิมพ์ในไทย ถ้ามีสำนักพิมพ์ไหนได้ แอล ซี ไปก็น่าจะมีโอกาสพิมพ์ออกมา เนื่องจากแนว Slice of Life มักมีฐานแฟนคลับที่ชื่นชอบเรื่องราวแนวอบอุ่นหัวใจ หากกระแสอนิเมะได้รับความนิยม อาจช่วยผลักดันให้สำนักพิมพ์ในไทย สนใจนำเข้ามาตีพิมพ์ด้วย ด้วยเนื้อเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย และไม่ซับซ้อน The Catcher in the Ballpark เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบแนวชีวิตประจำวันและมิตรภาพ แม้ว่าอาจจะดูไม่โดดเด่นในเรื่องงานภาพ แต่เนื้อเรื่องที่หยิบยกขึ้นมาทำให้น่าติดตามไม่น้อย แถมยังเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมสนามเบสบอลของญี่ปุ่น ที่ไม่ได้มีแค่เกมการแข่งขัน แต่เป็นสถานที่บันทึกเรื่องราวของผู้คนไว้มากมาย เป็นอนิเมะที่เหมาะสำหรับการดูแบบผ่อนคลาย เพลินๆเบาสมองไม่ต้องคิดมาก แค่ซึมซับบรรยากาศและสนุกไปกับเรื่องราว แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ